คำเตือนรายการนี้เป็นรายการที่ไม่เหมาะสม มีเนื้อหารุนแรงโปรดพิจารณาในการรับชมด้วยนะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องทานุกิปังปังนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปั่นสล็อตเกม Jurassic Kingdom นะคะพาในกลุ่มบุญธรรมของเราแจ้งมาว่า ตอนนี้กำลังแตกดีมาก แตกดีมากนะคะ เป็นเวลากี่โมงเอ่ยสี่โมงสามสิบห้านะคะสี่โมงแรงบ้านเฮานี่ล่ะ เดี๋ยวเข้าเกมก่อนเด้อหนาหนาวปากแหงปากแตกตามกันไปเด้อจ้ะ วันนี้เรามีทุนห้าร้อยห้าสิบห้านะคะ ห้าห้าห้านั่นเอง ปั๊บเบ็ดไปที่สิบบาทไปเรื่อย หมุนเองไปก่อนนะคะ เดี๋ยวจักหน่อยก็เปิด auto กับเทอร์โบนะยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นในกอไผ่ปั๊บยังเงียบอยู่ เออได้เด็กเซฟกับนกกระปูดเท่ามา โอ้ วายลงแต่ไม่แตกนะคะ ไม่ได้ เสียดายอะลดเบ็ดนะคะห้าบาท ตอนนี้ทุนเรือสามร้อยสี่สิบสาม เบ็ดสิบคือใช้ไม่ได้เลยอะ แบบ มันก็ได้แต่ไม่ ไม่ ไม่พอนะคะ เรียกว่าหน้า หน้ายังไม่สวยเท่าไหร่ เดี๋ยวลองลดเบ็ดก่อน เราอาจจะเล่นเบ็ดสูงเกินไปนะ อ่า สวยจ้า เห็นไหม พอปรับเบ็ดแล้วมันก็แบบ มันจะได้รู้ หน้า หน้าเบ็ดห้านะ สวย วันนี้เราอยู่กับเว็บ หกแปดเก้า Go เหมือนเดิมนะคะ เป็นเว็บใหญ่เชื่อถือได้ แตกดีด้วยนะ user ใหม่คือแตกดีมาก ว้า เห็นไหมคะ ปัง ไป เออ ตัวเคมาสวยๆ เจต่อ อืม งามอยู่เด้อ ปลายแตกสอง เลือด คอมโบคือดีนะคะ บิ๊กวินจ้า วาย ผมเมี่ยงตาปะนะ อู้ วายมาสองแถว อย่างนี้ก็สวยไปเลยสิคะ ไป เดี๋ยวสักพักเราค่อยเพิ่ม bet นะ ขอปรับ auto ก่อน อู้ สวยดีเลิศ ป้าเสียงแหบพะนะ เออได้นกกระปูดนะ มันเรียกอะไรไม่รู้ <laughs> ไปจ้า ทุนกลับมาห้าร้อยเหมือนเดิมแล้ว เพิ่ม bet ไปที่สิบบาท ขอลองหน้าสิบใหม่อีกทีหนึ่ง มันสิบได้อีหลีบอก ไปจ้ะ เงียบ เหมือนเดิม อุ๊ย เคยเงียบกันยัง โอ้ scatter มาสามตัวแม่ ลงให้อีกตัวก็ไม่ได้ เออ วันนี้เรามาในลุค มันฝรั่ง ในคราบซานต้า นะคะ ใกล้จะคริสต์มาสแล้ว อยากได้เธอเป็นของขวัญบอกซานต้าไปแล้ว นี่คำคมบาดใจ <laughs> เล่นเองว่าเอง <laughs> ขอลองเบ็ดเก้าบาทนะคะ เลขคี่ดูบ้างนะจ๊ะ คู่ไม่มี มีแต่ขี้ <laughs> เยี่ยมมาก โอ้ย มาแต่สามตัว ปิดเทอร์โบแป๊บ เหลือแปดสิบแปดบาท อุ้ย เข้าจ้า พอปรับ bet ห้าบาทนี่มันเข้าเลย มา สวยๆ มา อ่า free spin มาหนึ่งจ้า สวย combo ดี เลือดไปด้วย bet ห้าคือดี วันนี้น่าจะได้กำไรไม่เยอะนะคะ อ่า เพิ่มมาหนึ่งจ้า เป็นแบตเหมือนเดิม สวย เอ๋ย นกกระปูดวายแตก โอ้โห เต็มจอไปทีจ้า เลิศอะ ต่อ วายแตกต่อ งาม นกกระปูดเท่า สวย ไป คอมโบคือเลิศอยู่นะคะ สำหรับใครที่สนใจเข้ากลุ่ม Bonus Time นะคะ ลิงก์ไลน์อยู่ใต้คลิปนะคะ หรือใครสนใจสมัครเว็บเราก็อยู่ใต้คลิปเหมือนกันนะคะ เว็บ หกแปดเก้า go user ใหม่ย่อมดี จริงๆ พลัง user ใหม่นะคะ ได้เข้ากลุ่มฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ กลุ่ม Bonus Time คือดีนะคะ เข้าไว้ไม่มีเสียนะคะ มีแต่ดีอย่างเดียว เสียอย่างเดียวก็คือเราจะอดใจได้ไหมที่เราจะเล่น <laughs> แต่ก็ไม่ได้มีการบังคับให้เล่นนะคะ เข้ามาดูมาฟังกันก็ได้ ใครเหงา ใครไม่มีเพื่อนงี้ เอามาคุยกันเล่นนะคะ ได้หมดแล้ว สวย หมดแล้วนะคะ แตกไปที่ แปดร้อยหกสิบสี่ นะคะ อ่านลวงอ่านเลยไปอีก สิบเอ็ด free spin นะคะ ไม่ใช่อะไรหรอก มันอยู่ข้างล่างนี่ไง ดูได้ <laughs> ไปต่อจ้า เรามีทุนแล้วนะคะ กำไรเล็กน้อย ขอเบ็ดสิบอีกทีหนึ่งเออ มาอีกตัวหนึ่ง scatter bet สิบบาท ขอปึ๊บ ไม่มึง บอลลงเสย ไปต่อ อุ้ย มังกร ทีเล็ก อุ้ย คิดสิเขากับเขาขอบคุณครับเออ นกมา เคมา วายแตก free spin หนึ่ง สวย อุ้ย ไม่มีแถว A ตัว A แถวสาม ไม่งั้นวายแตกอีก เสียดาย ไปจ้า ใครมีเทคนิคดีๆนะคะ หรือว่าชอบเกมไหนอยากให้เล่นเกมไหนให้ดูนะคะ คอมเมนต์มาใต้คลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องทานุกิปังปังกันด้วยนะคะ ขอกำลังใจเป็นการคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์นะคะ กด subscribe นะจ๊ะ แจกรอยยิ้มหวานเป็นหนึ่งกลุ่มพนะ <laughs> อ๋อ เบสิบัตเงียบแต่เนาะสวยๆเหลือสามหมุนสุดท้าย ฮึบ ได้มาอีกหนึ่งจ้า free spin เกมนี้ก็ดีนะคะ free spin มันก็เข้ามาเรื่อยๆ เหมือนกิเลน เออ bet สิบบาทคือเกลือมากแม่ สามร้อยยี่สิบห้า เค็มกว่านี้ก็น้ำทะเลแล้ว นะจ๊ะ ฮึบ ไป บายมา ขอลองต่อนะ ขอลอง ขอลองต่อ แต่ถ้าจะให้แนะนำนะคะ ก็ถ้าได้กำไรเกิน ได้หนึ่งเท่าของทุนก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะ แนะนำให้หยุดเล่น โลภมากลาภหายนะ อุ้ย เออ เต็มจอไปที สิบลง แถวหนึ่ง สวย เขียว <laughs> มันคืออะไรตัวเขียวๆเนี่ย มังกร ไม่ใช่มังกรเดี๋ยวโว้ย ไดโนเสาร์สีเขียว ซื้อจ้ะ วิ scatter คือมา หกตัว เจ็ดตัว หกตัว สิบสี่ครั้ง ไป ถ้าไม่ได้ก็ซื้อค่ะ <laughs> วิธีการแก้ปัญหานะคะ ถ้าไม่ได้ก็ซื้อ ถ้ามันเข้ายากก็ซื้อนะคะ คนอื่นเขาแตกกันดีมากนี้บอก free spin สอง มีแต่เฮาล่ะเล่นยามใดก็บ่ค่อยแตก ยามใดก็ได้อยู่ มันก็ไม่ใช่ว่าจะได้ทุกวันนะคะ แล้วแต่ดวงเราด้วย ถ้าเราถ้าเราได้ทุกวันเราก็คงไม่ต้องทำงานทำการอะไรกันแล้ว การพนันเป็นสิ่งไม่ดีนะคะ แต่ก็พอเล่นได้พอหาเป็นรายได้เสริมกรุบกริบของเราเอง ได้ก็เลิกนะคะ ไม่ได้ก็เลิก <laughs> ได้นิดๆหน่อยๆเราก็พอนะคะ คิดว่าถ้ามันพอใจแล้วก็ได้ สมมติได้สามร้อยก็เท่ากับค่าแรงวันหนึ่งแล้วใช่ไหม ก็เลิกก็ได้อย่างนี้ แต่ถ้าบ่โลภมาก มันก็สิบ่เสีย เป็นได แนะนำวิธีทางให้คนอื่น เจ้าของบ่ฮู้จักพอเบิ่งติล่ะ <laughs> ว่าไป คูณสิบเจ็ดแล้วเด้อหนู ขึ้นเงียบแถะ เฮ้ย บิ๊กวิน ชึบ สวยๆ ขอตัวเอ free spin มาหนึ่ง ชึบบวกอีกสองจ้า free spin ลงดีมากเลยอะ มาอีกแล้วพะนะ คูณเศร้าแล้วเด้อ ขอแบบคำโตๆ ขอคำใหญ่ๆวายแตกจ้า สวย อู้ พันห้า ดีอยู่ ไปจ้ะ วันนี้ได้กำไรแล้ว ท่านบ่ซื้อก็บ่ได้ <laughs> นะคะ ยังไงก็คอมเมนต์ใต้คลิปกันได้นะคะ ถ้าใครมีเทคนิคดีๆ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เที่ยงค่ำกับพอดีนะ เราพกทุนมา ห้าร้อยห้าสิบห้า ได้ ได้มา สองพัน ตอนนี้ สองพันห้าร้อย แล้วเนาะ ได้มา สองพัน กำไร สองพัน กรุบกรุบ ถือว่าโอเคแล้วนะคะ วันนี้ เราจะไม่ไปต่อละ เรารู้สึกว่าวันนี้เราไม่ได้มากับดวง ไม่ได้มากับดวง นะคะ เข้า แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เพื่อนๆทุกท่าน บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวให้จบเกมก่อน นี่ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
Baby, I'm the reason why hell's so hot. Inferno, baby, I'm the reason why that's so fun. Inferno, baby, I'm the reason why that's so fun. Hell's so hot, oh so.